จากนักมวยกว่า สองร้อย คนทั่วประเทศ ผ่านการโดนกำปั้น จนได้ยอดนักมวยฝีมือดีเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้าย มวยรอบปูนเสือ ใครจะได้ครองบัลลังก์แชมป์มวยปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิม หรือวีรชัยจันทร์พวา เด็กหนุ่มชาวศรีสะเกษวัย สิบเจ็ด ปี สถิติการชกทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ไฟต์ชนะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไฟต์แพ้ หกสิบ ไฟต์เสมอ สี่ ไฟต์แม้รูปร่างจะเล็กกว่าคู่แข่งขันคนอื่นๆ แต่หัวใจความเป็นนักสู้เขาไม่เป็นรองใคร มุ่งมั่นไปให้ถึงฝั่งฝันในการเป็นยอดนักมวยระดับประเทศ ชนะมารล้มลุกคลุกคลานจนเกือบจะเลิกชกมวยมาแล้วหลายครั้ง แต่ด้วยโชคชะตาและความเพียรขยันฝึกซ้อม การชกมวยจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จากนักมวยบ้านนอกที่ฝึกซ้อมเองโดยพ่อบังเกิดเกล้า ความฝันของเขาค่อยๆชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเขาได้ถูกเรียกตัวมาอยู่ค่ายดังในเมืองกรุง ที่สร้างยอดนักมวยมาแล้วหลายคน การแข่งขันมวยรอบปูนเสือนี้ จึงเป็นโอกาสที่เขาจะแสดงฝีมือฉายแววยอดนักมวย เพื่อไปให้ถึงบัลลังก์ฝันที่เขาตั้งไว้ ร่วมเชียร์และให้กำลังใจ ชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมผ่านทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ